สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮามีโอกาสดีได้เครื่องมาแล้วก็เครื่องแม่ออกเพิ่นฝากมาให้เนาะจักสิเป็นแนวใดเฮาก็บ่เคยได้ซ้ำว่าเขาเจ้าฝากมาแต่นครหลวงเนาะเดี๋ยวเฮารับเครื่องจากพ่อออกที่เขาเจ้ามาส่งมาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเฮาสิมาแกะว่ามันมีหยังแหน่เนาะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเอาเฮาก็ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเฮาสิแกะเลยบ่เว้ายาวจักสิมีหยังล่ะเขาส่งมาแต่เวียงหมดดอกผู้ใจบุญก็ขออนุโมทนาเนาะที่เพิ่นมีจิตใจศรัทธานะเอาลืมละเพิ่นเอิ้นว่าฝากให้แองเพิ่นว่าโอ้ Aeng Uwat นั่นแหละก็ขออนุโมทนาเนาะในการเพิ่นได้เสียจตุปัจจัยมาเขาว่าง่ายๆก็ซื้อมาถวายหั่นแหละเพราะว่าเฮาก็บ่เคยแบบบ่มีไผทำมาถวายให้หั่นโดยเฉพาะก็อยู่อยู่อยู่บ่อนไกลหั้นนะคันบ่อนไกลก็เดี๋ยวแม่ออกเดี๋ยวสิบอกชื่อตามหลังเนาะที่แม่ออกเพิ่นผู้ฝากมาให้นะโอเคเปิดเลยก็สงสัยอาจจะเป็นเสื้อกันหนาวเหมือนผ้ากันหนาวที่เพิ่นพระสงฆ์สามเณรเพิ่นได้ใส่ในชีวิตประจำวันนี่แหละถือว่าเป็นน่าอนุโมทนาในการเฮ็ดบุญที่ถูกต้องตามหลักพระวินัยเนาะเพราะว่าให้สิ่งของเป็นที่เพิ่นที่ก็คือเพิ่นแบบเพิ่นได้ใช้โลดนะแบบคือเอิ้นว่าพวกปัจจัยสี่มีข้าวนำโภชนะอาหารและก็เครื่องนุ่งห่มและก็ยารักษาโรคนี่เป็นที่ก็ถือว่าเป็นน่าอนุโมทนาและก็ชื่นชมในการกระทำบุญของแม่ออกตุ๊ดโตเนาะอวดวงศาก็ขออนุโมทนาเสียงสาธุการนำอาจจะเป็นบุญเป็นกุศลถือว่าอันนี้ได้เนาะเพิ่นให้มาเป็นสุดเลยโอ้หลายเลยสุดยอด นี่เป็นสุดหนึ่งที่ก็เป็นเชิญว่ามีรองเท้ามีเสื้อกันหนาวเสื้อที่พระสงฆ์เฮาใส่ได้แล้วก็หมวกหรือว่าวอร์มอะนะเป็นสุดหนึ่งเพิ่นจัดมาเป็นสุดเลยโอ้สุดยอดหลายเลยนี่อีกสุดหนึ่งถือว่าหลายงบประมาณก็หลายเติบแล้วโอ้น่าอนุโมทนากะเสียงสาธุการนำก็ขออนุโมทนานำศรัทธาญาติโยมที่ได้มาอุปถัมภ์หรือว่าได้มาซื้อเครื่องมาถวายเนาะก็ขออนุโมทนาทานเสียงสาธุการในการทำบุญทำทานถือว่าเป็นทำบุญทางออนไลน์กันหนึ่งเนาะอันนี้เป็นผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มที่ผ้าห่มคุณหนูแหละที่สามารถอุ่นได้ในยามหนาวเนาะก็เบิดเท่านี้เนาะเบิดแล้วก็มีอยู่สามอย่างเดี๋ยวสิแกะดูมีอยู่สามอย่างเนาะที่เพิ่นได้มาถวายให้กาน่าอนุโมทนามีทั้งผ้าห่มมีทั้งเบ็ดสุดเลยเนาะสุดยอดเครื่องสามธงก็เป็นเสื้อนี่เป็นเสื้อคือกันเนาะสองสามสุดพุ่นนี่คือกันผ้าขนหนูกันหนาวก็มีก็คือเฮาได้ฮู้แหละก็ขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณสาธุการนำแม่ออกตัวนี้วัดหงสาอยู่บ้านโพนสวรรค์เฮานี่แหละแต่เพิ่นส่งมาแต่เวียงเนาะ <laughs> เอาก็ขออนุโมทนาเสียงสาธุการขอให้บุญกุศลส่วนนี้ที่แม่ออกได้กระทำบุญในครั้งนี้ขอให้เป็นกบะเป็นเตชะคุณพระพุทธมาช่วยค้ำคุณพระธรรมช่วยปกป้องคุณพระสงฆ์คุ้มครองรักษาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญการกุงรุ่งเรืองในหน้าที่การงานซื้อได้ขายหมานความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบดมือมาได้แก้วมณีโคตรโทษหายอย่ามาพานมารหายอย่ามาเบียดให้มีแต่ความสุขความเจริญการกุงรุ่งเรืองหายพยาธิโรคาสิ่งต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งเนาะถือว่าขออนุโมทนาในการทำบุญถือว่าเฮาเฮ็ดถูกตามปัจจัยสี่ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้เนาะคือในการให้เสื้อสะอาสนะหรือว่าเสื้อนุ่งห่มที่เฮาปกห่มร่างกายเพื่อบ่ให้คือเฮาได้ฮู้นำกันนั่นแหละเนาะก็ขออนุโมทนาอีกเทื่อหนึ่งถือว่าเป็นสุดอีกที่ใหญ่พอสมควรเนาะเนาะก็ขออนุโมทนาก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ก็มีแต่กล่าวขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณอย่างสูง เอาอย่างนั้นแหละขอขอบใจหลายๆ